สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพานักเรียนทำของเล่นนะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เตรียมอุปกรณ์มานะคะ แพรวาวันนี้ทำอะไรคะ
รถบดค่ะ
ทำรถบดนะคะ อุปกรณ์ของแพรวามีอะไรบ้าง
ฝาขวดน้ำ
มี
ขวดน้ำ ก็กล่องกระดาษ
เออ อ่าวิธีการทำทำยังไงก่อนคะ แพรวาทำยังไงก่อน เจาะขวดน้ำใช่ไหม
ค่ะ
เจาะขวดน้ำหลังจากนั้นทำอะไรอีกคะ
เอาไม้เสียบเข้า
เอาไม้เสียบเข้าตรงรูข้างๆขวดน้ำ จากนั้นทำยังไงอีก
เอาฝาขวดน้ำใส่เสียบเข้าไม้ค่ะ
เออ แค่นั้นนะคะ ไม่ยากนะคะ ทำของเล่นง่ายๆนะคะ โมเมล่ะคะ โมเมทำอะไร
ทำรถค่ะ
ทำรถนะคะ รถของโมเมมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
มีขวดน้ำ ฝาขวดน้ำแล้วก็ไม้ค่ะ
อ่า มีแค่นี้ใช่ไหมคะ อ่า ง่ายมากเลยนะคะ เด็กๆเขาก็กำลังลงมือทำนะคะ อ่า มาดูฝั่งผู้ชายบ้าง มอสทำอะไรคะ
รถลูกโป่งครับ
ทำรถลูกโป่งนะคะ อ่า ตอนนี้ถึงไหนแล้วเอ่ย ถึงขั้นตอนการใส่ลูกโป่งเข้าไปแล้วนะคะ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะคะ อ่า เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันนะคะ ในช่วงที่เด็กๆเขาทำของเล่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ